จากดราม่าช่อง YouTube ดัง อย่าง cullenhateberry ค่ะ โดย อี พี นี้สามหนุ่มคัลแลนพี่จองและน้องแดน ได้ไปเที่ยวในจังหวัดชุมพร โดยประเด็นนี้เกิดจากคัลแลนค่ะได้ซื้อ private trip ซึ่งมาพร้อมไกด์ผู้หญิง โดยเธอแนะนำตัวว่าเป็นเด็กเรือ เป็น assistant ผู้ช่วยหรือไกด์ค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ไกด์สาวรายนี้เป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากแต่งกายไม่เหมาะสม ไม่ห้อยป้ายไกด์หรือใส่เสื้อที่มีตราบริษัททัวร์ ทั้งยังให้หนุ่มๆ จ่ายค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวให้อีกด้วย ซึ่งตามกฎแล้วไกด์ห้ามให้ลูกทัวร์จ่ายให้ รวมถึงไกด์ได้ไปนั่งร่วมโต๊ะทานอาหารกับหนุ่มๆ ซึ่งหลายๆ คนมองว่าไกด์ที่ดีไม่ควรนั่งร่วมโต๊ะกับลูกทัวร์ เพราะเป็นการให้พื้นที่ส่วนตัว จนกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะ จนดันแฮชแท็กคัลแลนพี่จองติดเทรนด์อย่างร้อนแรงเลยล่ะค่ะ ต่อมาคัลแลนได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าวันดังกล่าวไกด์มาไม่ได้ สาวในคลิปเป็นเด็กเรือเลยมาเป็นไกด์ให้แทน พร้อมขอโทษทีมงานกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ขออภัยการทำงานสำหรับการทำงานของน้องที่อาจจะไม่ได้ตรงตามการทำงานของไกด์ นอกจากนี้น้องยังเป็นแฟนคลับของช่อง cullenhateberry มาเป็นเวลานาน น้องได้ทำการขอโทษจากใจจริงที่อาจจะทำให้หลายๆ คนอึดอัด ทางบริษัททัวร์ได้ทำการขอโทษต่อทีมงาน cullenhateberry ที่อาจจะรบกวนการถ่ายทำและเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดค่ะในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจาตุรนต์ภักดีวานิช อธิบดีกรมการท่องเที่ยวเปิดเผยค่ะว่าในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลบริษัททัวร์และมัคคุเทศก์ได้มอบหมายให้หน่วยงานในพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวแล้วค่ะ ซึ่งพบว่าบริษัททัวร์ที่นำเที่ยวในรายการข้างต้น ใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวหมดอายุตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ และผู้หญิงที่ทำหน้าที่ไกด์ตามที่ปรากฏในข่าว ไม่มีใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ซึ่งมีความผิดตามกฎหมายธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สองกรณี คือ หนึ่ง ทัวร์เถื่อนจัดนำทัวร์โดยไม่มีใบอนุญาต ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ และ สอง ไกด์เถื่อนทำหน้าที่มัคคุเทศก์โดยไม่มีใบอนุญาต ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ทั้งนี้ค่ะกรมการท่องเที่ยว โดยสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ภาคใต้เขตหนึ่งจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน และดำเนินการตามกฎหมายโดยเร็วต่อไปค่ะ